พ่อกับแม่ผมแยกทางกันครับ แล้วก็ ยากจนด้วยครับ พ่อก็เลยให้ผมมา เรียนที่นี่ที่โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์ อยู่ที่นี่ชอบครับ เพื่อนๆนิสัยดี คุณครูก็สอนหนังสือได้สนุกครับ แล้วก็สอนดีด้วยครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
อยากได้ งบอาหารพิเศษครับ มื้ออาหารพิเศษครับ
เช่นอะไร
แฮมเบอร์เกอร์ครับ พ่อกับแม่ผมแยกทางกันครับ แล้วก็ ยากจนด้วยครับ พ่อก็เลยให้ผมมา เรียนที่นี่ที่โรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์ เพราะว่า ทุกอย่างฟรีหมดเลยครับ ค่าใช้จ่ายส่วนมาก โรงเรียนจ่ายให้ครับ จ่ายค่าอาหาร ค่าที่พัก แล้วก็ค่าการเรียนให้ครับ แล้วก็ส่วนค่าขนมก็จะเป็น เงินที่พ่อแม่ส่งมาให้
เด็กๆที่เราดูแลนะครับก็จะมาจากสถานะต่างๆเช่นพ่อแม่เสียชีวิตพ่อแม่ติดคุก พ่อแม่แยกทางกัน บุตรมากยากจนดูแลไม่ไหวหรือแบบสุดท้ายก็คือไม่รู้แหล่งที่มาเลยเด็กถูกทิ้งเขาเรียกว่าเด็กไร้รากเหง้านะครับ ในส่วนของน้องเช่งนะครับก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสามปีแล้วครับ มาเพราะว่าเหตุผลของครอบครัวแตกแยกแล้วก็ยากจนด้วยพ่อแม่เนี่ยแยกทางกันแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่ครับก็ส่งน้องเช่งมาอยู่ที่นี่ งบประมาณส่วนหนึ่งครับมาจากภาครัฐที่ให้มาเป็นประจำอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่เพียงพอครับเรายังต้องการงบอีกส่วนหนึ่งใหญ่อยู่เหมือนกันที่ต้องรับบริจาคจากภาคเอกชนหรือว่าคนทั่วๆไปที่ ก็เห็นอยู่บ่อยๆที่ใจดีขับรถผ่านมาก็เอาของมาบริจาคให้เราเอาเนี่ยครับเอาเงินมาให้บ้างเอาขนมเอาอาหารมาให้เด็กๆเราครับ ที่โรงเรียนนี้เราก็ดูแลทุกอย่างเลยครับเหมือนกับพ่อแม่ที่ดูแลลูกนั่นแหละครับก็มีตั้งแต่เรื่องอาหารการกินที่อยู่ที่นอนเสื้อผ้า
อยู่ที่นี่ชอบครับ เพื่อนๆนิสัยดี คุณครูก็สอนหนังสือได้สนุกครับ แล้วก็สอนดีด้วยครับ กิจกรรมก็สนุกด้วยครับ
แล้วเช่งได้เจอคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมครับ
ได้เจอช่วงปิดเทอมครับ
อืมปิดเทอมก็กลับไปหาทีนึงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
คิดถึงไหมมาอยู่โรงเรียนประจำเนี้ย
อยู่จนชินแล้วครับ
ตอนแรกๆอาจจะคิดถึงแต่ตอนนี้สบายแล้วมีเพื่อนมีฝูงมีครูคอยดูแลใช่ไหม
ครับ
เมื่อกี้ได้ยินตั้งแต่ตอนเริ่มบอกว่าคุณครูมาสองท่านท่านหนึ่งเป็นครูสอนคณิต
ครับ
แล้วนั่นแปลว่าวันนี้จะมาโชว์อะไรที่เกี่ยวกับวิชาคณิตหรือเปล่าลูก
ครับ
อ๋อ
อ่าชอบวิชานี้เหรอลูก
ชอบครับ
ชอบอะไรในวิชาคณิตไหนบอกพวกเราทั้งสามคนสิลูก
อืม
ใช่
คุณครูสอนสนุกครับ
อ๋
อ๋อเหรอ
เขาสอนยังไงฮะถึงสนุก
อ
เขาสอนเขาหาวิธีลัดอะไรพวกนี้ สอนสมการแล้วพวกนี้สอนสนุกครับ
อ่า
อ๋อแจ้งพร้อมไหมคะ
อืมแล้วครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ผู้ใหญ่สองคนจะสูบลูกโป่งครับ
จ้า
ส่วนน้องเช่ง จะคิดเลขแก้สมการสิบข้อ โดยเฉลี่ยนะครับ
ครับ
มีเวลาข้อละห้าวินาทีผมผมแอบดูแล้ว
จ้า
ไม่สามารถจริงผมไม่สามารถจริงมันต้องใช้เวลามากกว่านั้นครับเช่งพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ไม่ไหวยกมือ
หันมาเลยลูก พร้อม เตรียมตัว จับเวลาครับ
จัดไป
พี่หอยพี่หอย
โอ้พี่โก้หมดเร็ว
ดีพี่ดีพี่ดีไปอีก สู้พี่ ช้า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 อย่าอย่าอย่าเร็วเร็วมันจะทำให้ตัวเองเหนื่อยพี่ช้าช้าอ่านั่นแหละอย่างนั้นนะเข้าเข้าดีกว่าถูกต้อง
โอ้โห ทำไมเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
น้องขึ้นข้อหกแล้วนะครับ
พี่หอยมา
อะฮะ
ไปปั๊มเลยพี่ปั๊มเลยปั๊ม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 เฮ้ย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 ปั๊มไปดีพี่หอยดีพี่หอยดี
น้องขึ้นข้อเจ็ดนะครับ
เฮ้
ปั๊มไปปั๊มไป
เฮ้เฮ้
ดีพี่หอยดีพี่หอยดี
เฮ้ เฮ้
ปั๊ม
น้องกำลังขึ้นข้อ
เฮ้
ไปปั๊มไป
เฮ้
เก้าครับ
ปั๊มไป
เฮ้
ดีพี่หอยดีไปไป พี่หอย
เสร็จแล้วครับ ทวนก่อน
ไปปั๊ม
ทวนน้องทวนน้องขอทวน
ทวนเหรอ
น้องขอทวน
ปั๊ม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 
มีเวลาทวนด้วยอ่ะ
ปั๊มไปปั๊มไป
เราต่อเนื่อง
ปั๊มไปพี่
เราต่อเนื่อง
ปั๊มไปมา พี่ไปไป พี่มาแล้ว
เสร็จแล้ว
อะไรเสร็จแล้วเสร็จลูกทวนอีกหน่อยลูกทวนอีกหน่อย
เสร็จแล้วครับ
นะทวนทวน
เชื่อสิเขามั่นใจ
โอเคโอเคน้องเสร็จนานแล้วครับที่คุณคิดว่าถูกต้องเนี่ยต้องถูกทั้งสิบข้อนะ
ครับ
ถ้าเช่งไม่ถูกต้องนี่เขินเลยนะ
ครับ
ผมขอเฉลยเลยแล้วกัน ข้อแรกนะครับคำตอบว่าสองร้อยสี่สิบแปด เฉลยนะครับ ถูกต้องครับ
ครับ
ข้อที่สอง สามสิบ ถูกต้องครับ
โอเค
ข้อที่สามตอบว่าสาม ถูกต้องครับ ข้อที่สี่ x เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถูกต้องครับ
ครับ
ข้อที่ห้า x เท่ากับศูนย์ถูกต้องครับ
โอ้โห
ข้อที่หก x เท่ากับหกสิบถูกต้องครับ
ครับ
x เท่ากับยี่สิบห้าถูกต้องครับ x เท่ากับเจ็ดถูกต้องครับ x เท่ากับสี่ ถูกต้องครับ และข้อสุดท้ายนี่นะครับ เป็นข้อวัดใจ เช่ง แน่ใจไหมลูก
แน่ใจครับ
ข้อสุดท้าย x เท่ากับลบสามนะครับใช่ไหมเอ่ย คำตอบครับ ลบสามถูกต้องครับ
เสียการดีมาก
ทางคณะกรรมการครับน้องเช่งเนี่ยอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่ ไม่ได้สมบูรณ์แต่พ่อและแม่ก็รักน้องและโชคดีว่าน้องได้มาอยู่โรงเรียนที่ดีที่ดูแลน้องทุกอย่างครับ ให้ความรู้ให้วิชาแล้วก็ให้ที่อยู่อาศัยให้อาหารการกินครับเด็กคนนี้ครับเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง แต่ไม่เคยกินแฮมเบอร์เกอร์สักครั้งในชีวิตมา Super Ten วันนี้ครับไม่ได้มาขอเพื่อตัวเองนะครับขอว่าอยากมีอาหารมื้อพิเศษสักครั้งในชีวิตอยากกินแฮมเบอร์เกอร์กินทั้งโรงเรียนครับทั้งโรงเรียนมีคนอยู่ประมาณสามร้อยกว่าคนทั้งสามท่านครับ
เราสามคนให้ ผ่านครับ
ผ่านครับ
ครับ
หลังจากที่น้องเช่งคว้าความฝันได้สำเร็จ พี่ๆทีมงานก็ออกเดินทางไปยังจังหวัดเชียงราย เพื่อมอบเบอร์เกอร์ให้กับน้องๆโรงเรียนคริสเตียนศึกษาสงเคราะห์นิมิตใหม่เพื่อชีวิต ซึ่งในวันนี้เด็กๆก็จะได้อิ่มอร่อยกับเมนูจากเบอร์เกอร์คิงและอาจจะเป็นครั้งแรกของเด็กหลายๆคน ที่จะได้ลิ้มรสชาติของเบอร์เกอร์แบบนี้ครับ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เด็กๆมีความสุข รายการ Super Ten หวังว่า มื้อพิเศษนี้จะช่วยเติมเต็มความสุข และสร้างรอยยิ้มให้กับน้องเช่งและเพื่อนๆนะครับ
ขอบคุณพี่ๆคิงพาวเวอร์แล้วก็พี่ๆเบอร์เกอร์คิงครับ ที่มาเลี้ยงเบอร์เกอร์อร่อยมากครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
อ่า
เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ